ระหว่างรอ ช่วงเทศกาลคนก็เยอะนะครับเนาะ
ครับ เมื่อวานหยุด
โอ้โอ้เมื่อวานหยุดไม่โชคดีจังตอนแรกว่าจะมาเมื่อวาน เด็กกินตำไทยด้วยเปล่า หรือว่าแซ่บๆเลย
ตำไทยดีกว่า
ตำไทยไม่เผ็ด นี่ก็เป็นร้านประจำที่เรามา เวลามาพิษณุโลกนะครับ มีเวลาเราก็จะมาเนี่ยที่หลังวัดจุฬามณี
หมูตำอะไรตำ
ติดแม่น้ำน่านตรงนี้แม่น้ำน่าน
ตำไทย
ก็แนะนำเพื่อนๆเวลา ได้มาเที่ยวนะครับพิษณุโลกก็ ปักหมุดมาเลยครับวัดจุฬามณีก็
ไม่ใส่พริกนะ
ถนน เลยมาข้างหลังหน่อย ครัวคุณหน่อยครับ แต่เขาเป็นครู ชื่อร้านเก่าครัวคุณหน่อยแต่ว่าเขาเปลี่ยนเมื่อกี้เห็นเปลี่ยนเป็นคุณหน่อย <laughs> ครับ แต่รสชาติ ใช้ได้เลยอาหารใช้ได้ นั่งรอ ซุ้มก็จะมี 4-5 ซุ้ม ก็สบายๆเนาะ ทำในครอบครัว ไม่เร่งรีบก็ทำแบบอย่างไก่ย่างนี่ต้องถ้ามีเบอร์โทรก็จะสั่งล่วงหน้า
เอาหมูแดดเดียวปะ
ชั่วโมงนึงครับ เพราะว่าเขาจะย่าง ใน ถัง พิถีพิถันมากไก่อร่อย ไก่ย่างเป็นไก่เขาสวนกวางนะครับแต่เขาไม่ย่างเอง
คนละหนึ่งกระปุก5 กระปุกนะ
อร่อยอร่อย แห้ง แล้วนะต้มยำปลากดเหรอ แล้วก็ ไก่ย่างส้มตำ
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลา
แล้วก็ เอาแค่นี้ก่อนนะลูกเนาะ
พอละ ข้าวเหนียวอย่าลืมเหนียวเด้อ ข้าวเหนียวเขาจะ ใส่สีดอกอัญชันนะครับสีออกม่วงๆก็ดอกอัญชันก็จากที่สวนเขาเนี่ยครับ เนี่ย ปลูกสารพัดเลย นี่ ไก่ย่างเขาสวนกวาง แต่เขาย่างเองครับย่างในถังกรอบ กินได้หมดเลยพวกนี้ครับกรอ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 บ อร่อย กินก่อนแล้ว ไม่รอใครเลยเด้อ
ไม่ได้
ไม่รอใครเลยเด้อ
อื่นก่อน
ฮะ
รอเมนูอื่นก่อน
นี่ชิมนี่ก่อนชิมนี่ก่อน
ต้องเต็มแก้วไหมอ่ะ
ฮะค่อยๆก่อนลูก เต็มแก้วได้ลูก ค่อนแก้วอ่ะค่อนแก้ว
แต่นี้กรอบมาก
มาเขาเอาเยอะๆแม่เขาเป็นผู้ใหญ่แห่ง
กูลอนดอนลอนดอนอยู่ที่ไหนรู้ป่ะ
กรุงลองกอง
รู้ลอนดอน
ลอง
ทยอยกินไปเลย อันนี้ตำ กุ้งสดนะครับ ตำกุ้งสด
พริก120 เม็ด
อร่อยอร่อย ร้านนี้รับประกันแซ่บ มีใส่มะกอกด้วยมันก็จะนัวๆนะครับนัว
อุ๊ย
ๆว้าว เยี่ยม
หาขู่
<laughs> เสียงรถแวนนะครับ อันนี้ต้มปลากด อันโน้นต้มแซ่บเล้ง แต่แยกพริกเพราะมีเด็กนะครับ มีเด็ก
อยากไปเขานกยูง น่าจะอยากไปอยากกินหนูเคยกินแล้วแบบ
กุ้งแช่น้ำปลา
แบบ
โอ้เครื่องจัดมาเต็มครับ เครื่องแน่นมาก
เป็นหนึ่งลองดูดิเป็นหนึ่งลองดูสิลูก
เคาะตรงที่ไม่แตก
เคาะตรงที่ไม่แตกนะลูกอาจับไม้
1 2 3
อ้าวแล้วก็ไปตีมือตัวเอง
นี่ก็จัดการเรียบร้อยแล้วที่ร้านครัวคุณหน่อย มาพิโลกอะไรก็มาที่นี่ครับอร่อยดีอาหารอร่อย รสชาติก็กลางๆไม่จัดจ้านมาก <laughs> ตอนนี้กินเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปต่อแล้ว
ห้องน้ำบ้าง
ตดด้วย
ใครปวดฉี่บ้าง
บ๊ายบาย
ไปเข้าห้องน้ำกัน
ปรับปรุงร้านใหม่ ครัวคุณหน่อยอาหารส้มตำอร่อยแบบบ้านๆ ครัวคุณหน่อยกับข้าวอร่อย <laughs> กับข้าววันนี้อร่อยมากครัวคุณหน่อย เราก็จะเดินทางต่อนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ